เมื่อคืนครับ มาถึงก็ ฝนตกตั้งแต่ ตอนบ่ายก็ตกตลอดนะครับ มาถึงเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้เข้ามานอนในที่นี้นะครับพอมาถึง ก็6 โมงนะครับประมาณ6 โมง นี่ห้องน้ำ สะอาดเรียบร้อยนะครับนี่คือห้องน้ำนะครับ อุทยานนะครับเป็นอุทยาน ปากเมงนะครับอุทยานปากเมง นอน กัน2 คันนะครับเมื่อคืน2 คันเนาะ2 คันรถก็คือ มากัน2 คันแต่คน4 คนนะครับ เงียบครับ นอนหลับสบายเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนครับนอนในรถเหมือนเดิมครับ เป็นไงครับแม่บ้านหลับสบายไหมเมื่อคืน
สบาย
สบายมากกลนอย่างเดียวครับ กำลังพับผ้าห่มนะครับจะไป เดินเล่นชายหาดทะเล จังหวัดตรังในครั้งแรกนะครับ ไม่เคยมาเที่ยว แถวโซนนี้นะครับ หาดทราย สวยครับ ในเขตของอุทยานนะครับเป็นทราย ละเอียดนะครับ สีดำๆนะครับละเอียดสีดำๆน้ำแห้งไปไกลมากนะครับ ประมาณ แห้งไปประมาณ300 เมตรได้นะครับ มองไปทางโน้นก็เป็นด้านบนนะครับที่ ผมมาพัก เมื่อคืนนะครับ หาดยาวไกลสวยมากครับ หลายกิโลครับ ครับลากเจ็ตไปด้วยรอบนี้นะครับ ที่ไหนที่อนุญาตให้เล่นเจ็ตสกีก็อย่าเล่นนะครับที่ไม่ผิดกฎระเบียบนะครับ ไม่ได้เล่นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเจอสถานที่สะดวกสะดวกนะครับก็จะเล่น ในกิจกรรมการออกแคมปิ้งครั้งนี้ เช้าๆครับ
เช้าจริงเหรอเช้าจริงเหรอ
นกกาแฟ นกไม่ใช่ว่าชกมวยแล้วนกนะครับ คำว่านกกาแฟหมายถึงอะไร
ก็หลับแล้วก็กินกาแฟครับ
<laughs> วันนี้คุณนายของคุณน้อง ตื่นเร็วนะครับวันนี้สวยครับวันนี้สวยครับ เมื่อคืนเขาอะไรฟอดฟอดกันด้วยนะครับฟอดฟอด
เมื่อคืนอย่างนี้ครับเมื่อคืนอย่างนี้
<laughs> เมื่อคืนฟอดฟอดครับฟอดฟอดครับ ทำเขาเรียกอะไรนะทำ comfort อะที่เที่ยวที่เที่ยวหรือที่เยี่ยว น่าจะเป็นที่เยี่ยวนะเป็นที่เยี่ยวของผู้หญิง สำเร็จโดยที่ไม่ต้องผ่านอย. <laughs> เดี๋ยวนะครับรอสักครู่นะครับมเหสีไปเอา อุปกรณ์อยู่ขาดบางอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นว่าการน็อกกาแฟแบบ ทีเดียวสองคนเนี่ยเป็นยังไง
นี่ครับนกกาแฟนกกาแฟ
<laughs>
ตัดหมูครับตัดหมู เอาทำไมกาแฟมันพลาดมานะวะ เอาละ สวย
เนี่ยคุณ มาใส่นี่เหรอ
เอาไปโปรยให้นกกินเลย
เออนกตรงนี้มีนกไหมอ่ะ ไม่มีก็
มันก็มี
หรือว่าใส่ถุงใส่ไว้ก่อนใส่ถุงไว้ก่อน
ผัดหมู ผัดหมึก ผัดปลาช่อนทะเล ครับ วันนี้ กุ๊กครับกุ๊กทำอาหารหรูครับวันนี้ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการทำนะครับ ติดหรูครับติดหรูครับกินติดหรูครับ นอนอะไรนะนอนอะไรนะ
มันติดแอร์
<laughs> นอนอะไรเล็กก็นอน
นอนอะไรนะคิดนึกไม่ออกแล้วครับ
โลอะไรอะไร
นอนโลโซ
อะไร
ไม่รู้แล้วครับ ถ่ายมากครับนะครับถ่ายมากครับ
ไม่ได้เก็บนะไม่ได้เก็บหรอ
ตกลง
วันนี้เป็นไงบ้างครับได้ทำความดี ได้ทำความดีเลี้ยงสุนัขนะครับ เลี้ยงสุนัขจรจัดนะครับ หุงข้าวใส่ใบไม้ พกกับหมูนะครับ หมูครึ่งกิโลครับ คลุกให้หมาหมดเลยครับ กะว่าจะพาไปทำกับข้าวทานมื้อเที่ยงกันตอนนี้บริจาคให้หมาก่อน หมาน้อย นะครับ ใส่ใบไม้ให้ทาน ใบไม้ใบใหญ่ๆนะครับ
ตัวที่ติดไหนแล้วตัวที่น่ารักดีอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ใส่นี้มันใช่ไหม
ได้สูงมาก